ครับผมสวัสดีเพื่อนสมาชิก PLC กลุ่มที่ หก นะครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการทำการเรียนการสอนในวงรอบที่ สาม นะครับ คุณครูต้นแบบของเราท่านอาจารย์บดินทร์สิงหะนะครับ จะมาสอนนักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่งในรายวิชาคอมพิวเตอร์ ว่าด้วยเรื่องของการสืบค้นข้อมูล โดยใช้เกมอักษรไขว้ครับ เชิญอาจารย์บดินทร์ครับ
ครับขอบคุณมากครับ ลักษณะกิจกรรมของวันนี้นะครับก็จะยังอยู่ในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลต่อนะครับเพราะว่าผมเล็งเห็นว่าการสืบค้นข้อมูลเนี่ย มันเป็น คีย์สำคัญในการจัดการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันเลยนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ เราเราไม่ทราบข้อมูลเราก็อาจจะใช้หนังสือหรือไม่ก็ห้องสมุดเนาะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยพอเด็กเขาต้องการจะทราบข้อมูลอะไรเนี่ยเขาจะวิ่งหา อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเลยจะหาพวก การสืบค้นข้อมูลโดยใช้พวกเว็บเบราว์เซอร์ทั้งหลายนะครับก็จะเน้นเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีการประยุกต์นำเอาเกมเข้ามา เพื่อดึงความสนใจของนักเรียนด้วยจะเป็นลักษณะของเกมอักษรไขว้นะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนเกมอักษรไขว้ที่เราเคยเล่นทั่วๆไปนะครับก็คือจะมี ให้ใส่ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขกำกับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ซึ่งแต่แต่ละช่องก็จะมีคำใบ้นะครับช่องที่มีตัวเลขกำกับนะครับจะมีคำใบ้ บอกว่าในช่องนี้มันจะเป็นคำว่าอะไรนะครับอ่าเนาะมัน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 จะเป็นความหมายนะครับความหมายมาเป็นเป็นคำใบ้เนาะเสร็จแล้วเด็กน้อยก็ต้องนักเรียนก็ต้องไปสืบค้นข้อมูลเอานะครับซึ่ง ชื่อของอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นชื่ออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชื่ออุปกรณ์จะเราจะใช้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษเวลาเอามาใส่อักษรไขว้มันจะค่อนข้างง่ายครับก็คือมันจะไม่มีพวก วรรณยุกต์ไม่มีพวกสระสระอุสระอูอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นแบบ คำโดดๆแถวเดียวนะครับมันจะใส่ค่อนข้างง่าย นะครับก็จะเป็นการฝึกทักษะภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนเขาเป็นตัวด้วยนะครับก็ กิจกรรมของวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็จะเป็นกิจกรรมกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณสำหรับคุณครูต้นแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามการเรียนการสอนในนักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่ง ครับผมขอบคุณครับ
ครับ